สดคู่ที่สองนะครับ
ล่อกันเองได้แล้วครับพิธีกรไม่มีใครเล่นด้วย
ฝ่ายแดงครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ติตกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด
อเล็กจิตเมืองนนท์นะครับนักชกจากอิตาลีนะครับ ขณะที่เพชรธงชัย ทีบีเอ็มยิมครับ
คู่ที่สองของรายการศึก
ดูครับจังหวะแข้งขวาเนียนๆดูครับ
พิทักษ์ธรรม ที่จังหวัดสงขลาครับเป็นการชกกันระหว่างอเล็กจิตเมืองนนท์หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์กางเกงสีแดงครับ
ฟอร์มของอเล็กนี่ฮอตเหลือเกินครับวันนี้ ติดตามชมนะครับ เริ่มที่จะขุดบ่อลอกปลาแล้วครับแหมฝรั่งรายนี้
นักชกเมืองมิลานจากจังหวัด จากประเทศอิตาลีครับ
ว่าวอีสาน
โอ้โห จังหวัดอิตาลีไม่มีครับมีแต่ประเทศอิตาลีครับ
ทุกอย่างเลยทีเดียวอ้าวแข้งขวาครับ เพชร
เคยเจอกัน
ว่าว
ธงชัย
มาครั้งนึงครับอเล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้ครับ
ว่าวมักฮักหลายครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นว่าวมักฮักหลายครับภาษาอีสาน
วันนี้เปิดโอกาสให้คู่ชกของเขาได้แก้มือล้างอายกันอีกครั้งครับก็คือ
น้ำหมายผมอยู่ไหนนี่ล่ะสอสมหมายอยู่ไหนเนี่ยทำชาวบ้านเดือดร้อนอยู่ไหนเนี่ย
เพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมครับแชมป์มวยรอบอีซูคัพคนล่าสุดครับ
อ่าการลดลงไปครับ
จังหวะเกี่ยวเข้าไปครับนี่ครับแข้งซ้ายครับเพชรธงชัย
มาดูว่าเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับ มวยใหญ่ๆยักษ์ๆน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับ
วันนี้เพชรธงชัยนี่ต่อยละเอียดเลยทีเดียวครับยกที่สอง ดูครับ รัดกุมมากครับไม่ยอมให้อาวุธนี่เข้ามาเลยทีเดียว
ไฟที่แล้วนี่อเล็กโชว์ฟอร์มสวยครับ
ป้องกันตัวเก่งครับเอาแข้งขวาเตะซ้ายไป
คว้าชัยเหนือเพชรธงชัยขาดลอยท้ายๆแล้วครับ
ล็อกโอ้ยโยนเข่าแล้วครับอเล็ก
วันนี้นี่
ตอนนี้อเล็ก
อาจารย์
ต้องดูครับว่าอเล็กนี้จะเดินเครื่องร้อนขนาดไหนนะครับครั้งที่แล้วนี่เล่นปลายยกสี่ชุดเดียวผ่านนะครับ
เดชสุบินอสิริวุฒินี่ คุมมาเองแล้วครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนอาจารย์สมรักสมมาตร
เอาครับนักมวยห้ายกนี่เขารู้นะครับจะออกตอนไหนเล่นตอนไหน
เนี่ยบนเวทียกที่สอง
อ่านใจเดาใจกรรมการเดาใจแฟนมวยถูกครับ
ขยับโยกไว้ถีบขวาลูกนี้ไม่ถึงครับจังหวะ
ต้องขอบพระคุณคุณสมจิตแว่นแก้วครับซอเอจิตเมืองนนท์ด้วยนะครับ
หลุดไปครับอเล็ก
สร้างสีสันให้กับบนเวทีสุพิษพิทักษ์ธรรม
นี่หมัด ขวาแลกกับแข้งซ้าย แต่ว่ายังโดนไม่จังครับ
ใจเย็นๆครับหนึ่งสองก็แม่
หมัดหน้ากระแทก
โยนหินถามทางไปก่อนครับแต่ว่าอย่าเผลอนะครับ
รูปร่างช่วงชกนี่สูงยาวด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
มวยไทยไก่เดือยวัวชน รากฐานพื้นยะพื้นฐานของคนไทยอยู่แล้วครับ
ยกที่สองยังดูใจกันอยู่ครับเนี่ยเตะซ้ายได้เกี่ยวแล้วโต้ขวาคืนแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับอเล็ก เนี่ยซ้ายหน้ามาครับ
ยกบำเพ็ญอาวุธนะครับลูกได้รับก็ต้องดีครับศิลปะการชกมวยไทย
ยังดูใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ทั้งเพชรธงชัยแล้วก็ทางด้านอเล็ก
มาทางมวยใกล้กันเลยทีเดียวครับ
เมื่อเช้านี่ ทำน้ำหนักเกือบเป็นคนสุดท้ายแล้วครับอเล็ก
ซ้ายหน้าครับ แข้งขวา นี่ครับซ้ายหน้าของอเล็กครับโต้ขึ้นมาครับเตะเกี่ยวไป
แต่ว่าเจ้าตัวบอกไม่มีปัญหาครับ แม้จะทำเป็นตัวสุดท้ายแต่ว่า สบายๆครับ
ยังอยู่ในช่วงของยกที่สองนะครับ เกมดุเดือดครับวันนี้แฟนมวยนี่มากันจะเต็มสนามอยู่แล้วครับไปอัศจรรย์นะครับ
เขี่ยขาล่าง
หันไปด้านหลังนี่ชื่นใจเลยนะครับ
เจาะไปเรื่อยครับทางด้านอเล็กพยายามจะเดินเบียดเดินชนเบียดเข้าไปครับ
พอคู่สำคัญก็มากันมืดฟ้ามัวดินแล้วครับตอนนี้ ขอบคุณทีมผู้บริหารของเวทีลุมพินีด้วยนะครับท่านนำสนาม
ซ้ายหน้าแลกกันคนละที
แล้วก็เสกล้องนะครับ มานั่งเป็นเกียรตินั่งชมอยู่กับทีมงานของพี่สุพิษพิทักษ์ธรรม อ่ะยังไม่รีบครับยังละเอียดละอออยู่ครับ
นะครับในช่วงของปลายยกที่สองครับหมดยกครับเดี๋ยวตามกัน
หมดยกที่สองนะพักให้น้ำก่อนครับ
จอที่สงขลาอยู่ด้วย นักมวยที่ชกเสร็จแล้วนะครับคู่หนึ่งถึงคู่แปดนะครับนักมวยที่ชกเรียบร้อยแล้ว
ตามมาต่อเกมบนที่ยกที่สามครับ คู่ที่สองของรายการ
มาพบพี่ทองตื่นเต้นรับค่าตัวเลยครับไม่ต้องรอครับรายการนี้หนึ่งถึงแปดมารับค่าตัวเลยครับ
นะครับเราสดนะครับเป็นมวยครับ ครับบนเวทีครับ ขึ้นทางของการแข่งขันแล้วนะครับยกที่สามครับ
พยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับทางด้านอเล็ก
คู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่เลยครับของคืนนี้กับแข้งซ้ายครับเพชรธงชัยแข้งซ้ายหน้า
แข้งซ้ายหน้าของเพชรธงชัยครับวางสกัดการเดินก่อนครับซ้ายเกี่ยวได้
เอาละครับอเล็ก เปิดเกมเดินเข้าหาครับ
ลูกนี้นี่ครับโอ้โหเกี่ยวซ้ายได้แล้วก็โต้ขวาคืนแน่นๆครับ
ครับมาจาก มวยในวิถีไทยจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟครับ
เพชรธงชัยเคยแพ้มาหนึ่งครั้งครับไฟล่าสุดวันนี้ดูว่ามาละเอียดขึ้นกว่าเดิมแล้วครับ
วันนี้คุณสมจิตแว่นแก้ว
ขณะที่อเล็กก็มาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วครับนักชกจากเมืองมิลาน
มาร่วมสร้างสีสันแล้วครับ
ประเทศอิตาลี
เอาละครับเพชรธงชัยต่อยในเกมรับนะครับ ต่อยในเกมรับเลยครับเอาอุ้ยแข้งขวาครับ
ขยับ แข้งขวาเตะหน้าพักกาไว้จับใน
มีบทเรียนมีประสบการณ์มาแล้วนะครับจากไฟที่ผ่านมาครับ
อเล็กพยายามจะป้ายหน้าขวางหน้าตีได้ไหมครับ
พลิกยกสี่ครับอ่าเดี๋ยวดูครับวันนี้
ตีไม่ได้ยังไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้ งานสมรักสมมาตรแยกออกมาแล้วก็สับมือชกต่อครับ
เอาละครับ ตอนนี้อเล็กต้องเกมชนแรงกว่านี้นะครับ
อเล็กยังคงเดินต่อเนื่องเบียดเข้าไปจิ้มขวาลำตัว
ดูครับต่อยขวาครับ เพชรธงชัยไม่
แข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับ
นะครับเกี่ยวถึงตัวครับมาจังหวะสวย
โต้ขวาคืนเข้าไปครับ ทีมงานอเล็กนี่บอกให้เดินเร็วขึ้นนะครับ
จังหวะสองครับ อเล็กช้าไม่ได้แล้วครับตอนนี้อเล็กเข้าใจที่พูดไหมเนี่ย
หมัดหน้ากระแทก พยายามจะเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับอุ้ยแต่ว่าโดนแข้งขวาก่อนแล้วเสียบเข่าขวา
อเล็ก โอ้ยโดนแข้งอีกแล้วครับมาตอนเอาต่อยขวาไปอีกครับเดินเข้าไป
จับในจังหวะนี้ยังไม่ชัดเจนครับดันออกไปก่อนครับเพชรธงชัย
เอาละครับอเล็กจิตเมืองนนท์มาทีมงานมากันพร้อมเลยทีเดียวเอาดูครับต่อยซ้ายครับ
แล้วก็ถีบซ้ายเบรกไว้ขยับ หมัดหน้ากระแทกหนึ่งสอง
เพชรธงชัย
ยังคงเดินต่อเนื่องครับอเล็ก
ตอนนี้ต้องฝ่าอาวุธเยอะเลยทีเดียว เอาครับแข้งซ้ายครับมาไม่บังเลยไม่มีบังเลย
นี่ครับซ้ายหน้า วันนี้นี่ถือว่าวางเกมวางแผนมาดีครับทางด้านเพชรธงชัย
อ่าบัง บังไม่บังแล้วบังไม่ขายถั่วแล้วครับตอนนี้บังมาดูมวยก่อนครับ
แต่ว่ายืนระยะไปแล้วครับจะคุมเกมตลอดครบห้ายกหรือไม่ครับเหมือนไฟที่แล้วครับ
บังมาดูมวยก่อน ออกไม่ออกซ้ายหน้าเพชรธงชัยซ้ายหน้าเอา
สามยกนี่ไปก่อน หลายช่วงตัวครับแต่ว่ายกสี่อเล็กมาเดินเบียดเดินชนปั๊มในยกเดียวครับ
รอสวนครับเก็บเพื่อรอสวนครับทางด้านของอเล็กตบซ้าย
ทำให้กลับมาได้เปรียบแล้วคุมเกมเอาชนะไปในที่สุดครับ
ล็อกไว้ตีได้หรือเปล่า แม่
วันนี้ครับจะเป็นเหมือนวันนั้นหรือไม่ครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนเกี่ยว
โดนเหลี่ยมกระชากครับโดนเหลี่ยม อ่ะ
ทนได้ครับ
ล่างล้มลงไปครับอเล็ก
แต่ว่าที่สำคัญต้องลุกให้เร็วนะครับลุกขึ้นมาขยับเดินต่อครับทางด้านของอเล็ก
ยังคงเดินต่อครับ เขี่ยขาล่าง
นี่เคยซ้อมกับ
จิ้มขวาลำตัว
ตะวันฉายนะครับตอนที่อยู่เพชรรุ่งเรืองครับ ซ้อมกับปตท แล้วก็นักมวยดังๆอีกหลายต่อหลายคนเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ย้ายแล้วครับย้ายมาอยู่ในชายคาของซ้อเอเมืองนนท์คุณสมจิตแว่นแก้วแล้วครับ
ยังเดินไม่ถึงตัวครับอเล็ก
อ่ะ โอ้โหปรับลุกใหม่เลยครับทางด้านของเพชรธงชัยนี่ครับแข้งซ้ายหน้าเตะแล้วตั้งเตะแล้วบังครับแต่ว่าอเล็กออกในได้ตีได้ได้ได้ครับ
นี่ครับซ้าย ต่ออเล็กไม่สนครับพยายามจะเดินจับใน ตีได้ไหมพยม
ต่างสายต่างศึกเลยครับ
ยังทำอะไรไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ
ไปที่สองครับเจอกันที่สิงหานครวันนี้หมัดขวาตัดลำตัวครับเพชรธงชัย
อืมจิ้มขวาลำตัว
ซ้ายหน้าโดนอีกแม่โดนกระชากแล้วครับ
โอ้ เกี่ยวล่างแล้วก็เตะตัดล่างล้มลงไปครับ
นี่ครับลูกแก้ลูกดันครับเตะแล้วอาศัยโครงรับแล้วขวาให้ลงวางขวาอีกทีนึงครับ
นี่ครับแข้งขวาอัดเข้าไปอีกทีครับจับใน
ตั้งกำแพงหน้าไว้
ต้องดูว่ายกต่อจากนี้อเล็กจะเดินถึงตัวหรือไม่ครับตอนนี้พักให้น้ำก่อนครับ
อ่าครับพักชมโฆษณาสัก คู่นี้ พี่นพพี่แดง
ครับในการเปิดฉากลุยอีกครั้งนะครับเอาจะทำสำเร็จหรือเปล่าแข้งเอาซ้ายเข้าไปครับอเล็กเปิดฉากลุยนะครับตอนนี้มานี่ครับ
ตามต่อเกมบนยกที่สี่ครับ พอจบยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่เพชรธงชัยครับพยายามได้เปรียบสิบช่วงตัว แต่ว่าเล็กนี่มีฉีดยามาครับหนึ่งกำปั้นถ้าพลิกเกมพลิกชนะได้ในวันนี้ครับ
เพชรธงชัยนี่ ต่อยละเอียดมากครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายตั้ง
ไฟที่แล้วก็แบบนี้ครับเดินยกสี่ยกเดียวแต่ว่า
ไปอเล็กบู
วันนี้จะเดินเหมือนไฟที่แล้วหรือไม่ครับพยายามจะขย่มครับอเล็ก
บูเดิน
พยายามจะเขย่าเขย่านะครับอเล็กแต่ว่าเพชรธงชัยนิ่งเหลือเกินครับ
เพชรธงชัยพยายามตีหัวเข้าบ้านนะครับ
นี่ครับพอ แชมเปี้ยน
ไม่แลกไม่ปะทะ
มวยรอบ ความมั่นใจก็มาครับแต่ต้องชมอเล็กนะครับ ยังมีแรงมุ่งมั่นมีความพยายามอยู่
จิ้มขวาลำตัวเสียบเข่าขวาอัดเข้าไป
เจอเข่าครับ เจอขวางเจอป้าย
เนี่ยพยายามจะขึ้นคอได้ตีได้ไหมครับขวาง
ตีได้หรือเปล่า
เสียบเข่าขวาอัดเข้าไปเนี่ยดูลูกปลายลูกขวางของเพชรธงชัย
ลูกขวางหน้าแล้วก็เสียบซ้ายครับคุณผู้ชม
ต้องชื่นชมครับวันนี้แก้เกมแก้ทางมาดีพอสมควรแล้วครับ
ต้องแย่งอาชีพ
ขณะที่อเล็ก
ได้หรือเปล่าครับทางด้านของอเล็กแข้งขวา
เองก็พยายามจะเดินไล่จับใน
วงในตั้งแล้วครับศอกขวาครับอ่า
ปั้มรัดฟัดตีครับแต่ว่า ยัง
ขยับเดินต่อครับทางด้านของอเล็กเอาละครับต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
หาตัวทางด้านเพชรธงชัยไม่เจอครับ
เพื่อที่จะจับในแล้วครับแม่หมัดขวามาอเล็กครับดันออกไปครับเพชรธงชัยหมัดขวาครับ มา ทีทีรัวๆแล้วนะครับ หมัดหนึ่งสองครับ ไม่โดนแล้วครับเอาละครับวงในขวางหน้าเข่าขวาเสียบเข้าไป เลือดออกครับธงชัยไม่พร่ำเพรื่อไม่สเปะสปะแล้วครับวันนี้ครับยกที่สี่ครับ
วินาทีนี้นะครับ มีค่าทุกตอนครับเอ้าอเล็กเอาไปจับล็อกมามาเพชรธงชัยนี่วันนี้ ทั้งล็อกไล่แขนดันแทงนะครับมีลูกซ้ายหน้าอีกต่างหากแก้แก้เกมของคุณตีฟนี่วันนี้มาแบบเต็มพิกัดเลยทีเดียวครับ เอาพิกัดซ้ายครับเตะซ้าย
โชว์แล้วครับทางด้านเพชรธงชัย โอ้โห
เตะซ้ายเตะ
วันนี้นี่คนละม้วนกับวันนั้นเลยครับ
เบิ้ลไปสามแข้งเลยครับคุณนพ
ต้องชมหัวใจของอเล็กนะครับ ความเป็นนักสู้
ดึงออกเลย
แล้วก็ต้องชมเพชรธงชัยด้วยครับพัฒนาตัวเองดีวันดีคืนขึ้นครับ พยายามจะทิ้งด้วยกำปั้นครับทางด้านของอเล็กซ์
อืมวงในขวางหน้าไว้ครับทางด้านของเพชรธงชัยครับ ต้องบอกว่าอเล็กเดินโดนยากแล้วนะครับ เอาละครับ ผมซ้ายมา ไกลๆครับเพชรธงชัย แข้งขวาหลุดครับอเล็ก ค่อยๆขยับเข้าหาครับเนี่ยครับหมัดขวามา ขวาอีกครั้งหนึ่งเอาละครับวงในปักเอาไว้ครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา
ยกที่สี่
นะหมดสี่ยังแข็งแรงอยู่ครับ
นี่คือการแข่งขันยกที่ห้านะครับ
ยกห้ายกสุดท้ายครับหนึ่งแสนบาทฉีดยาให้กับอเล็กจะพลิกเกมได้หรือไม่ครับ
เอาหนึ่งแสน ฉีดแล้ว อ่าเดี๋ยวดูครับโดนไม่โดน โดนไม่โดนครับพลังกำปั้นของอเล็กซ์เมืองนนท์ เพชรธงชัยก็เอาซ้ายคอยบีบคอยแย่ไว้นะครับ
ไม่เหลือเชื่อครับมาแก้มือวันนี้นี่เกมไม่ได้ลุ้นเลยครับ
วงในก็ล็อกสะพายแน่นเลย
ไม่ได้มีเฉพาะเวทีเมืองหลวงนะครับ เวทีสิงหานครก็ ตั้งการมาใหม่
เกมครึ่งยกหลังไม่ต้องดูแล้วเพราะว่าอเล็กนี่สารภาพนะครับ
นะครับเพชรธงชัย เราเอาไว้นะครับ หมดยกสุดท้าย
หมดยกสุดท้ายเดี๋ยวเราชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
ต้องขอบคุณนะครับผมทั้งภาคนะครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ไม่เวลาครับผ่านไปชูมือให้เพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับ
และ ก็เป็นนครสมศรีครับ รวมคะแนนแล้วก็ชูมือทางด้านของเพชรธงชัยครับ
แก้มือเอาชนะล้างแค้นอเล็ก
เพชรธงชัยทีบีเอ็ม
จิตรเมืองนนท์ไปแบบขาดลอย